จากคณะกรรมการของกรมทหารราบที่ 5 แสดงให้เห็นแล้วว่า ท่านมีความหวัง ท่านมีความหวังว่า พวกเรามีโอกาส ที่จะสร้างชื่อเสียง ให้กับกรมทหารราบที่ 5 อีกครั้งหนึ่งให้พวกเราได้มีความ ภาคภูมิใจ ที่เป็นตัวแทน นะครับของหน่วยฝึกทหารใหม่ของร.5,001 ได้มีโอกาสสร้างชื่อเสียง ให้กับร.5,001 หายุทธการและการฝึกนะครับและผู้ฝึก บอกว่า คะแนนของพวกเรานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากและมีโอกาสที่จะได้ที่หนึ่ง พวกเราจะตั้งใจ นะครับ นำสิ่งที่ได้รับการฝึกมา ได้รับการฝึกฝน มาถ่ายทอดและทำการตรวจสอบ ให้เกิดผลสำเร็จ นะครับ ผู้พันหวังว่าพวกเราจะมี คือไม่หวังว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับแต่หวังว่าพวกเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด และผลคะแนนนั้น จะเป็นที่เท่าไหร่ให้เป็นเรื่องของทางคณะกรรมการ นะครับไม่ต้องกดดันกรรมการนะไม่ต้องมีการทุจริต ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด คะแนนนั้นถือว่าเป็นที่พอใจของผู้พันแล้ว นะครับแล้วฝาก นะครับถึงน้องๆ ทุกคนไปด้วยว่า ผู้พันในนามของกำลังพลและครอบครัวของร.5,001นะครับขอขอบใจที่พวกเราได้ปฏิบัติตัวอย่างดี นะครับผู้พันได้ติดตาม ฟังข่าวสารพวกเราจากผู้ฝึกมาโดยตลอด ซึ่งเกิดความสบายใจ นะครับหลังจากการฝึกครั้งนี้แล้วก็จะเป็นการ สวนสนาม ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ในระดับกองทัพบกเลย นะครับ ก็จะได้ใช้ชุดของกำลังพลของน้องๆนี่แหละนะครับ ในวันกองทัพไทยกำลังพลของพวกเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นกำลังพลหลักในการไป สวนสนามซึ่งปีนี้ ทางกองทัพบกได้ส่งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรา8 กองพันเป็นตัวแทนทัพภาค 4ซึ่งผู้พันก็หวังเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดิม ว่าจะได้รับความร่วมมือจากพวกเรา มีความตั้งใจในการตรวจสอบการฝึก การตรวจสอบทหารใหม่ และ ตั้งใจในการ ฝึกการ สวนสนามสาบานธงเพื่อรอรับผลการตรวจสอบของกองทัพบก นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบใจกำลังพลทุกนายน้องๆกำลังพล ในพลทหารของ ร1 ผลัดที่ 2/55 นะครับแล้วก็ในนามของกองพันทหารราบที่ 1กำลังพลและครอบครัว ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่น้องๆเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้กับกำลังพลทุกนาย จงประสบ ความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จในสิ่งพวกเรามุ่งหวัง นะครับ และขออวยพร อำนวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้กับพวกเราด้วยในถือโอกาสนี้อำนวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้กับพวกเราด้วย ในนามของร5,001และครอบกำลังพลและครอบครัวทุกนาย นะครับ หวังว่า ผู้พันคงจะได้รับข่าวดีจากพวกเรา นะครับและเราจะได้เจอกัน ร่วมมือกันสร้างข่าวดี ในวัน กองทัพไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเชิญ
เอา เอา ระเบียบเอา
ใจมากครับ